สวัสดีครับ สวัสดี FC วันนี้ทุกท่านนะครับ มาติดตามคลิปวิเคราะห์จากฟุตบอลผมแชมเปี้ยนจาก FM 99 นะครับ คลิปนี้ค่ำคืนพฤหัสบดีนะ ก็มี ลีกคัพอังกฤษเนี่ยบิ๊กแมตช์มีสเปอร์เจอแมนยูหนึ่งคู่แล้วกันนะครับ เลือกมา แล้วก็อีกคู่หนึ่งตอนแรกว่าจะไปยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกมองว่ายังไงเดียเชลซีชนะแชมล็อกอยู่แล้ว แต่ว่าดูเหมือน เชลซีเองก็ ชุด 2 2บวก3ด้วยนะไอ้กลุ่มนี้เด็กจะได้ลงมาเล่นด้วยแต่ว่าไม่เอาอะข้ามมาเอามาอินเตอร์ดีกว่า อินเตอร์ก็ควรจะชนะอูดิเนเซ่ได้เหมือนกันนะครับในโคปาอิตาเลียรอบ 16 ทีมสุดท้ายละนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ฝากไว้ 2 คู่แล้วกันนะครับสเปอร์แมนยูแล้วก็อินเตอร์เจอกับอูดิเนเซ่นะครับท่านติดตามกันอยู่ก็สามารถที่จะเข้ากลุ่มครอบครัวบอลวันนี้กับทีมงานบอลนี้นะทั้งช่องผมเองกูรูฟุตบอลกับผมแชมป์ FM 99 นะครับช่องบอลวันนี้นะครับกับทีมงานบอลวันนี้นะครับกับความเคลื่อนไหวนะครับวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลนะครับข้อมูลสถิติแบบครบครันนะครับกับทีมงานบอลวันนี้นะฮะผ่านทางไลน์แอดได้ด้วยนะครับที่ @gm33 ครับแอดไลน์เข้ามาได้นะครับที่ @gm33 ครับดูสเปอร์เจอแมนยูก่อน rotation ทั้ง 2 แน่นอนนะครับ นั่นแหละเป็นเหตุผลที่ผมยังมองว่าพอ rotation แล้วเนี่ยชุด 2 ของสเปอร์ดูดีกว่าแมนยูนิดๆแล้วกันแม้ว่าสเปอร์จะตัวเจ็บเยอะนะครับแม้ว่าสเปอร์จะตัวเจ็บเยอะก็ตามนะครับตัวเจ็บข้ามไปเลยแล้วกันนะเอาที่คาดว่าน่าจะลงได้นะครับเซนเตอร์มันเปลี่ยนไม่ได้นะก็จะเป็นอาซิเกกับทางด้านของลาดูดากูชินแหละนะครับแล้วก็ เปโดปอโร นะครับอาจจะได้ กลับมาเล่นแบ็คขวานะครับเพราะเหมือนถ้าจำไม่ผิดเกมสุดสัปดาห์เขา ได้พักหรือติดแบนนี่แหละแล้วก็เป็นเยนสเปซที่ลงเล่นแทนเนาะก็จะกลับมายืน ได้อะหรือไม่ก็ใช้เยนสเปซก็ได้นะครับตรงกลางจะพักปั๊บซาครับแล้วให้อีฟบิซูมาได้ลงเล่นเพราะว่าบิซูมาติดโทษแบนในเกมลีกสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยตัวสนับสนุนก็น่าจะ มีทางด้านของติโมแวนเนอร์พวกนี้ครับเบรนันจอห์นสันแล้วก็อีกคนหนึ่งก็น่าจะเป็นในเจ้า วอลเบิร์กน่าจะประมาณนี้นะฮะน่าจะประมาณนี้ส่วนหน้าเป้าปัญหามันคือว่าริชาร์ลิสันที่เป็นเบอร์2อยู่แล้วเนี่ยยังเจ็บอยู่นะครับก็ต้องเข็นโดมินิกโซลันกี้ลงมาโดยอาจจะสลับกันคนละครึ่งกับซนฮึงมินก็ได้นะครับเพื่อไม่ให้เล่นหนักจนเกินไปขณะที่รูเบนอโมริมถ้าเปลี่ยนชุด2นี่ดูไหวไหมเนี่ยชุด2มันจะมีพวกที่ไม่ได้ลงอย่างคาเซมิโร่นะครับผมเอ่ยคร่าวๆนะแต่คาดว่าพรุ่งนี้ได้ลงแหละคาเซมิโร่คริสเตียนอีลิกเซนไอโจชัวเซิร์กซีนะครับไอเจ้าหรืออาจจะเป็นแรดฟอร์ด อะไรอย่างเงี้ยนะที่จะได้ลงเล่นนะครับข้างหลังก็จะเป็นวิกตอร์ลินเดเลฟ มีไทเลอร์ลามาเซียอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่จะได้สลับลงมาเล่นนะพวกที่ลงแล้วเล่นดีผมบอกได้เลยพักแน่นอนนะอามัดเดียโลบรูโน่ ฮอยลุนอะไรพวกนี้นะครับพวกนี้จะได้พักนะครับลงไปถึงคอบบี้ไมนูกับอูกาเต้ด้วยก็จะได้พักไปนะครับเพราะฉะนั้นดูแล้ว แต่จริงๆก็ใกล้เคียงกันนะแต่เอาเหอะสเปอร์บอลเกมบุกดีกว่าระบบ กับคุณภาพผู้เล่นแล้วก็วิธีการน่าจะลงตัวกว่าอาโมดิมอาจจะต้องใช้เวลากับบางคนกับบางตำแหน่งที่ปรับจาก ฟูลแบ็กไปเป็นสต็อปด้านในหรือตัวฟูลแบ็กไปเล่นตัววิงอะไรเงี้ยนะครับอาจจะต้องมีปรับบ้างนะผมยอมสเปอร์ยังดูดีกว่าครับเล่นในบ้านด้วยนะครับสเปอร์จะเป็นฝ่ายชนะแล้วก็ผ่านเข้ารอบไปนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งอินเตอร์เจอกับอูดิเนเซ่ในโคปาอิตาเลียรอบ 16 อินเตอร์ rotation นะ โคกินกอเรอานี่ไม่ค่อยได้ลงเลยจะได้ลงนะครับลงไปถึงมาโก้นาโตวิชเองก็ไม่ค่อยได้ลงก็จะได้ลงเหมือนกันนะครับคาร์ลอสอากุสโตนะครับแล้วก็คริสเตียนอาสลานีที่เป็นตัวสลับเปลี่ยนอยู่แล้วเนี่ยรวมไปถึงเปียตอร์ซิลินสกี้นะครับทาจอน บุคานัน จะได้ลงเล่นนะครับแล้วก็จะมีตัวสนับสนุนก็ดาวิเดฟรัตเตชีอะไรพวกนี้อาจจะต้องเล่นต่อเนื่องไปบ้างบางคนนะครับส่วนอูดิเนเซ่เปลี่ยนแล้วดูเละเลยนะอีเกบราโบอย่างเงี้ยฮะฮันซาเน่กาบาร่าเจอเกน เอ็กเคเลนคัมโอ้โหไม่ได้ลงเลยนะอาตูอัตตาเยสเปอร์คาสตอมพวกนี้ครับไม่ค่อยได้ลงเลยก็เพราะฉะนั้นลงมาไม่รอดแล้วครับอินเตอร์ยังไงก็ดูดีกว่าครับเกมนี้เล่นในบ้านด้วยนะครับที่จูสเป้เมอาซ่านะครับ2สกอร์เป็นอย่างน้อยครับอินเตอร์จะเป็นฝ่ายเอาชนะทางด้านของอูดิเนเซ่ได้ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้2คู่นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ